จริงหรือเปล่าที่เขาบอกกันว่าดึงผมหงอกหนึ่งเส้นจะทำให้ผมหงอกทั้งหัวหรือหักนิ้วบ่อยๆจะทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกความเชื่อไม่ใช่เรื่องผิดแต่บางความเชื่อที่เกี่ยวกับสุขภาพก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงหาข้อเท็จจริงและสร้างความเข้าใจใหม่เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นของเรา วันนี้ลืมป่วยจึงเตรียมสี่ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับสุขภาพมาบอกต่อเพื่อนๆกันส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง หักนิ้วบ่อยๆจะทำให้เป็นโรคไขข้ออักเสบมีผลการศึกษาที่เผยแพร่ในฐานข้อมูล Science Direct บอกเอาไว้ว่าที่เราหักกระดูกแล้วฟินเป็นเพราะแรงดันในข้อนิ้วลดลงยิ่งฟินก็ยิ่งหักนิ้วกรอบแกรบทั้งวันเพลินๆถ้าถามว่าหักกระดูกบ่อยๆมีอันตรายไหมแพทย์ต่างก็ยืนยันว่าไม่มีอันตรายอ้าวแล้วเสียงกระดูกกรอบแกรบนี่ล่ะหักทุกวันไม่ทำให้กระดูกเสื่อมลงเหรอเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนที่หักนิ้วบิดคอบิดหลังแล้วจะเกิดเสียงเพราะเสียงนั้นเกิดขึ้นจากแรงดันที่ลดลงในข้อต่อทำให้มีฟองอากาศเกิดขึ้นและกลายเป็นเสียงอย่างที่เราได้ยินส่วนคนที่หักกระดูกแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เพราะว่ามีช่องว่างระหว่างข้อต่อแรงดันน้ำในข้อจึงลดลงไม่มากพอให้เกิดเสียงนั่นเองสรุปแล้วการหักนิ้วไม่ได้ส่งผลอะไรต่อกระดูกเลยดังนั้นที่บอกว่าหักนิ้วบ่อยๆจะทำให้เป็นโรคไขข้ออักเสบน่ะไม่จริงเอาซะเลย สอง ห้ามกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบๆเคยได้ยินไหมคะว่าห้ามกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบดิบๆเด็ดขาดเพราะว่าเส้นมันจะเข้าไปพองในท้องแล้วดูดน้ำในร่างกายจนทำให้เราเข้าสู่สภาวะช็อกแค่ฟังก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่และโอเวอร์แล้วใช่ไหมล่ะแต่ก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่เชื่อข้อมูลนี้ซึ่งทางรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นักวิทยาศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้อธิบายเรื่องนี้ไว้ว่านี่เป็นแค่ความเชื่อเท่านั้นที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบดิบๆได้ไม่ต่างอะไรกับการกินแป้งเลยแต่สิ่งที่ควรกลัวจริงๆไม่ใช่ว่าเส้นดิบเหล่านี้จะไปอืดในท้องแต่เป็นเรื่องของโซเดียมโดยเฉพาะคนที่กินดิบแล้วยังเติมผงเครื่องปรุงเข้าไปด้วยก็จะมีความเสี่ยงเป็นโรคอื่นๆเช่นโรคไตหรือโรคความดันโลหิตสูงตามมาได้ สาม ยิ่งถอนผมงอกก็จะทำให้ผมงอกงอกขึ้นมาเยอะขึ้นในทางการแพทย์ได้อธิบายไว้ว่าผมงอกเกิดจากเม็ดสีเมลานินของเส้นผมทำงานลดลงหรือหยุดทำงานทำให้สีผมเปลี่ยนเป็นสีขาวและหยาบกระด้างส่วนสาเหตุอื่นๆที่ทำให้เกิดผมงอกก็คือพันธุกรรมความเครียดการสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองพูดง่ายๆก็คือยังไม่ต้องแก่ก็มีผมงอกได้เพราะสาเหตุของผมงอกนั้นมีหลายปัจจัยด้วยกันแต่ที่บอกกันว่าถ้าถอนผมงอกออกมาหนึ่งเส้นจะทำให้มีผมงอกงอกขึ้นมาเยอะมากกว่าเดิมนั้นมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเพราะผมงอกเกิดจากความผิดปกติของเม็ดสีเมลานินหรือพฤติกรรมการใช้ชีวิตเท่านั้นไม่ได้เป็นโรคติดต่อหรือโรคเรื้อรังที่จะแพร่กระจายได้นอกจากนี้เราก็ไม่มีวิธีการรักษาผมงอกด้วยทำได้แค่ย้อมผมเพื่อปกปิดหรือถอนออกดังนั้นการถอนงอกจึงยังคงเป็นวิธีที่ใช้ได้ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ สี่ ถ้าจะลดความอ้วนก็ต้องดื่มน้ำผลไม้และน้ำผลไม้กล่องก็เป็นตัวเลือกที่ดี เมื่อพูดถึงการลดน้ำหนักผักและผลไม้มักเป็นตัวแปรสำคัญที่ขาดไม่ได้ คนที่อยากลดน้ำหนักส่วนใหญ่จึงเลือกกินผักและผลไม้ให้มากขึ้น แล้วกินแป้งและน้ำตาลให้น้อยลง ที่น่าสังเกตก็คือมีคนจำนวนไม่น้อยที่เลือกกินน้ำผลไม้แทนน้ำอัดลม ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีในการเลี่ยงน้ำตาล แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า บางครั้งน้ำผลไม้ที่กินเข้าไป อาจมีน้ำตาลสูง ไม่ต่างอะไรกับน้ำอัดลมเลย โดยเฉพาะน้ำผลไม้กล่องที่หาซื้อได้ง่าย แต่แท้จริงแล้วมักไม่ได้ทำด้วยผลไม้สด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังผ่านกระบวนการเปลี่ยนสีและเปลี่ยนกลิ่นมาแล้ว ทำให้สารอาหารลดลง แต่เพิ่มน้ำตาลเข้าไปเยอะมาก บางกล่องอาจมีน้ำตาลมากถึง ยี่สิบ กรัม ซึ่งเทียบเท่ากับน้ำอัดลมหนึ่งขวดเลยทีเดียว ใครที่อยากลดน้ำหนักจึงควรดื่มน้ำผลไม้คั้นสดจะดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสี่ยงรับน้ำตาลมากเกินไปโดยไม่รู้ตัว อย่างที่เพื่อนๆเห็น บางอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่พอเวลาผ่านไปก็มีหลักฐานมารองรับมากขึ้นว่ามันเป็นแค่ความเชื่อ เราจึงอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณก่อนที่จะเชื่อข่าวต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ดูแลตัวเองอย่างถูกต้อง และมีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ